ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับ พบกับบาบังเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการประกอบเครื่อง Wave 110i นะครับผม ซึ่งเราผ่าเครื่องมาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นที่สึกหรอนะครับ นะครับ เราผ่ามานะครับ อันดับแรก ให้เราเช็คดูนะครับ ลูกปืน มีเสียงหรือเปล่านะครับ มีอาการคลอนหรือเปล่าในส่วนนี้นะครับ ลูกปืนที่ติดกับแข้งนะมันคลอนมันโยกหรือเปล่า ถ้าเกิด มันโยกได้ก็เปลี่ยนซะนะครับ ลูกปืนก็ไม่กี่บาทนะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คดูปั๊ม ก้านปั๊มน้ำมันเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เฟืองน้ำมันเครื่องนะครับ ในส่วนนี้ว่า มันหมุนดีหรือเปล่า มันมีอาการสึกหรอหรือเปล่า ยังพอใช้ได้หรือเปล่านะครับ ลักษณะนี้ก็คือ ลูกค้ามีงบมาไม่มากนะครับ เฟืองก็รู้สึกว่า มันจะบิ่น แต่ว่าก็ยังใช้งานได้แหละนะครับ ในส่วน ปั๊มน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ดูซีลนะครับ ว่ามันสึกหรอไหม ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ เป็นไปได้ก็เปลี่ยนไปเลย ถ้าเกิดว่า ได้ผ่าแล้วเนาะ มันจะได้ไม่มีปัญหาอีก ทีนะครับ เรามาเริ่มการประกอบเลยนะครับ แล้วก็ทากาวนะครับ ทากาวให้หมาดๆ แห้งหมาดๆหน่อยหนึ่งนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ในฝั่งของแข้งนะครับ แล้วก็แข้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ดู ในส่วนของสปริงนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ ในส่วนนี้ เราจะมาประกอบเกียร์กันนะครับผม เกียร์ก็จะอยู่ใน ลักษณะอย่างนี้นะครับผม ก็คือ ฝั่งสเตอร์ ฝั่ง แกนสเตอร์ก็จะ หันลงล่าง ฝั่ง จับคลัตช์ก็จะขึ้นบนนะครับ ก็ประมาณนี้ ข้างล่างก็จะมี แหวน2ตัวนะครับ แหวน2ตัว สำหรับ ที่เปลี่ยนเกียร์นะครับ ตัวดันเกียร์ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้ ให้ ในส่วนของ ตัวล็อกเกียร์4นะครับ ให้มาอยู่ในร่อง มันจะอยู่พอดีเลยนะครับ พวกก้ามปูหรืออะไรก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับผม ใช้มือเดียวถ่ายนะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็เช็คให้เรียบร้อยว่ามันสึกหรอไหม เฟืองบิ่นไหม เฟืองแตกไหม เฟืองเป็นตามดไหมนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเฟืองเกียร์สึกนะครับ มันก็จะมีอาการหอนนะครับ นิดเดียวก็หอนได้นี่อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ หอนก็คือ เวลาใส่เกียร์ไปแล้วก็เร่งไปมันก็จะแบบ เสียงแบบอื้อๆหน่อยนะครับนี่แบบนี้ก็เป็นผลเหมือนกันนะครับเป็นผลเช่นกัน เดี๋ยวเรามาประกอบกัน การประกอบเกียร์เข้าไปนะครับจะมีลักษณะนี้นะครับผมก็คือเอาตัวกระปุกเกียร์ ไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ ตามช่องมันเลยนะครับถ้าเกิดจับอย่างนี้มันจะลงร่องได้โอเคนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ไปนะครับผม
ก็เลิก
ในส่วนของ ตัวเกียร์ก็เราจะ ทำให้มัน ลงร่องกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จับไว้ให้ แน่นๆนะครับ แล้วก็ ค่อยๆยัดลงไปนะครับ ค่อยๆปล่อยนะ โอเค ก็ ลองหมุนดูนะครับหมุนดู ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ในจังหวะเกียร์นี้จะเป็นเกียร์4นะครับมันจะ ทำให้เฟืองสเตอร์หมุนได้นะครับก็ ในลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ชโลมน้ำมันไปหน่อยนึงนะครับ อันดับต่อไปนะครับผม ข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็มาใส่ข้อเหวี่ยงนะครับในส่วนนี้ ก็เอาทางด้านของเฟืองนะครับลงไปล่างนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับบางคันมันจะใส่ยากหน่อยก็ค่อยๆใส่นะครับ หรือว่าจะ ใช้ความร้อนนะครับเอาหัวแก๊สพ่นเพื่อที่จะ ทำให้เหล็กมันหดตัวนะครับเหล็กมันขยายตัว และทำให้ลงร่องได้ง่ายนะครับในส่วนนี้ เสร็จแล้วเราก็ทากาว ให้เรียบร้อยนะครับ
พอได้เนี่ยเออ
การทากาวนะครับ ก็ ผมจะใช้เป็นกาวบอลนะครับในส่วนนี้ก็ ทาไปได้เลยผมทาไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็ ทา ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันหมาดๆนิดนึงนะครับไม่ถึงกับแห้งมาก ก็ทาไปนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันซึมแล้วเราจะกลับมาแก้ไขทีหลังลำบากนะครับ ก็ทาไปเลย รถ ตระกูลนี้มันจะไม่ค่อยมีประเก็นกลางนะครับมันไม่มีประเก็นกลาง ไม่เหมือนกับรุ่นเก่าๆนะครับ แต่ก็เป็นบางรุ่นแหละ แล้วก็ทา ไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำอย่า ให้พื้นผิวงานมีคราบน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดติดมีคราบน้ำมันกาวจะไม่ติดแข้งนะครับ มันจะเป็นผลเสียต่อเครื่องแข้งนะครับ แล้วก็อย่าไปทาเยอะนะครับ ถ้าทาเยอะจนล้นขอบอ่ะ มันจะ ทำให้ พวกกาวเข้าไป ติดซอก เครื่องนะครับทำให้ น้ำมันเครื่องอุดตันได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขอบแขนกันมาดิ เสร็จแล้วก็ แข้ง ฝั่ง ตัวนี้เป็นฝั่งขวานะครับ แข้งฝั่งขวาก็เอามาประกอบได้เลยนะครับ ก็ทากาวให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เช็คความพร้อม สปริงนะครับ แนะนำสปริงตัวนี้นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ แนะนำเปลี่ยนได้เลย เพราะว่า มันอาจจะมีปัญหาภายหลังได้นะครับ ถ้าเกิดสปริงแตกสปริงหัก ในส่วนนี้ก็ ต้องผ่าเครื่องอย่างเดียวนะครับ ในการเปลี่ยนนะทำให้สตาร์ทยาก แล้วก็เช็คความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ ว่าจุดไหน มีปัญหาอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ จับยัดไปเลยนะครับ ผมก็ วางในลักษณะนี้ แล้วค่อยๆวางลงนะครับ แล้วก็ จับที่กระปุกเกียร์โยกให้มันตรงรูหน่อย แล้วก็ ถึงซ้ายขวานะครับ แล้วก็ขยับเกียร์นิดนึง แล้วก็ เคาะหน่อย ถ้าเป็นเครื่องที่ยังไม่เคยผ่ามันก็จะ ฟิตๆหน่อยนะครับ ก็ ต้องทำใจ เราก็ควรมีค้อนยาง เราต้องมีค้อนยางในการที่จะมาช่วยในการเคาะนะครับ อย่าไปใช้ค้อนเหล็กนะครับ งานอาจจะ เสียหายได้นะครับ ก็เคาะๆไปหน่อยนึง แล้วก็ขยับ ในส่วนอื่นๆนะครับ มันจะยังไม่เข้านะครับ ผมลืมไปในส่วนนี้ต้องขยับในส่วนของ ปั๊มน้ำมันเครื่อง เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ว่ามันเข้าล็อกไหม นะครับ มันจะมาเข้าล็อกตรงนี้พอดี ก็จะสนิทแล้วนะครับ นิดนึง โอเค แล้วเราก็จะมาหมุนดูว่า มัน หมุนฟรีไหมนะครับ ติดขัดอะไรไหมนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้เราทำให้มันสนิทแล้วนะครับ แล้วก็ ให้เราทำการพลิกนะครับ พลิกอีกฝั่งหนึ่ง วางลงมานะครับ พลิกอีกฝั่งหนึ่งวางลงมา แล้วก็ ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อต ในส่วนนี้น็อตควรแยกไว้นะครับว่าน็อตแข้งหรือ น็อตฝั่งไหนเราควรแยกเป็นถุงๆไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่น็อตไม่ตรงตามความยาวของแข้งนะครับ มันจะทำให้ เกลียวเสียได้นะครับผม ถ้าเกิดว่ายาวเกินไปมันก็ หมุนไม่สุดนะครับ หรือว่าสั้นเกินไปมันก็จะหมุนไม่สุดนะครับ ในส่วนนี้ ครับ ในส่วนนี้ผมก็ได้แยกเก็บไว้แล้วนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เราจะ มาใส่ ความยาวของน็อตนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาผ่ามาแล้วเขาใส่น็อตผิดหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเห็นมีตัวยาวตัวหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวยาวมันจะมี2ตัวนะ หรือเปล่านะครับ ถูกผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ เราก็จะมาใส่ตัวสั้นนะครับ โอเคนะครับ จากลักษณะในการใส่ไปแล้วนะครับ ผม ใส่ไปก็จะมีตัวยาวนะครับ ตัวยาวตัวเดียวจริงๆนะครับ ก็จะใส่ในส่วนของ ฝั่ง ด้านหัวแคลงนะครับ ก็จะอยู่ฝั่ง เยื้องกับ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ใส่ตัวยาวนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็สั้นหมดนะเราจะมาสังเกตในการใส่น็อตนะครับ ก็คือหัวน็อตจะอยู่ที่ประมาณห่างจากแข้งนะครับ พอใส่เข้าไปแล้ว1นิ้วนะครับ ในส่วนนี้มันจะเท่ากันทุกตัวเลยนะครับ เท่ากันทุกตัวเลย หัวมันจะเท่ากันทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดมีตัวไหนยาวกว่าก็นั่นก็คือการใส่ผิดนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหมุนกัน ในการหมุนน็อตเข้านะครับผมเราจะใช้เป็นตัว T นะครับ อย่าไปใช้บล็อกลมยิง หรือบล็อกไฟฟ้ายิงนะครับ เพราะว่า มันอาจจะทำให้ แข้งเสียหายเกลียวเสียหายได้นะครับ ในส่วนนี้หรือน็อตอาจจะขาดได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนเอานะครับ แนะนำการหมุนก็ทะแยงนะครับ จากด้านนี้มาด้านนี้และด้านนี้มาด้านนี้ ถ้าใครมีประแจปอนนะครับ ก็แนะนำเอามาใช้ได้นะครับ ผมก็ว่าถ้ามันก็มีประโยชน์ในส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนแน่นจนเกินไป มันก็อาจทำให้แข้งแตกหรือแข้งเสียหายได้นะครับ เราควรที่จะหมุนตาม กำลังอัตราของ ทาง ผู้ผลิตเขาแนะนำมานะครับผมเราก็หมุนไปนะครับผมขอหยุด คลิปก่อนนะครับ ก็เราก็จะหมุนน็อตนะครับให้ตึงมือนะครับ ก็ เราก็มาสังเกตว่า มัน แน่นสนิทนะครับรู้สึกแน่นสนิทแล้วเราก็ ปล่อยไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหมุนนะครับหมุนดูว่า มัน หมุนได้ปกติหรือเปล่านะครับในส่วนนี้หมุนได้ปกติหรือเปล่านะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็ ฝืดอะไรไหมนะครับ ก็ในส่วนของการประกอบแคร้งนะครับในวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการประกอบฝั่งคลัตช์ นะครับแล้วก็ ขึ้นหัวนะครับผม ในส่วนนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม